อันนี้หมดไปกี่แสนหมดเท่าไหร่
สองแสนแปด ไก่นี้อ่านไม่ออกอ่ะ นี่ยำเนาะ เอาอร่อยอร่อยนะ มีเยอะมาก ไม่ไม่ไม่เอายำนี่เอาลาบอะไรก็ได้ ดู ดูทุกคน อืมกิมหอมมาก
ต้องต้มแบบอร่อยอ่ะ ต้มข้าว
ว้าว อืม ลาบลาบเนื้อ
อืม ตำลาวตำลาว
อืม คลิปนี้เราจะไปกินข้าวที่ร้านอาหารลาวแท้ๆค่ะทุกคน ไปดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะทุกคน บรรยากาศระหว่างเดินทางนะคะทุกคน คลิปนี้ก็อยู่ที่ลาวเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นตลาดนะคะทุกคน
เออมินิ
ซีก็มีมินิบิ๊กซี
เขาจะไปกินอาหารลาวลาวจ๋าเลย ไปดูกันว่าเป็นยังไง
ตอนเช้ามีตลาดได้
บรรยากาศเมืองประเทศลาว
ไหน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 นี่ไงตลาด
ถ่ายให้ดูอย่าให้อย่าให้ดู
เขาหน้าพี่บอกเช้าเลยนะ
ประมาณ ปีสามปีสี่กับห้าแล้วครับ
เออวันหน้าพี่ออกเวลาพาลูกพา ลูกไอ้นี่ลูกทัวร์มาเนี่ยตื่นมาเลย เช้าเลย
หนาว นอนก็ตื่น
มันห้างปะ
เย็น
เย็นจริงๆเลย
ตรงนี้เป็นห้างลาวค่ะทุกคน
ก็แบบ
vivo ก็มีโอ
เหมือนเมื่อวานนะไปเดินในตลาดสดไอ้นั้นน่ะใช่มีตลาดอยู่ตรงนั้นเลยตลาดใหญ่มาก
คลิปนี้จะไปกินอาหารลาว มาประเทศลาวก็ต้องลงอาหารลาวนะคะทุกคน ไม่งั้นมาไม่ถึงค่ะ
อยากกินอาหารลาว
ชอบกินอาหารลาว
เออตำล่วงพระบางที่เวลาตำบ้านเราเขาก็จะต้องมี
เดินทางต่อนะคะทุกคน
ไทย option จีน option เวียดนาม
มี option ไหนเนี่ย
ไทยแลนด์ก็ผลิตไทยผลิตเวียดนามผลิต ไทย จีน
แต่ว่าเยอะจริงๆนะที่ลาว
นำเข้าจากไทยมันจะแพง
แต่สู้พม่ายังไม่ได้พม่าเยอะ
งงเลยแหละห้องเราไม่ทันเลย
มันก็ติดติดๆกันนะประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยเชื่อม
ใช่
ไม่มีรสชาติ ย้อนเลยไม่ไอ้รสชาติเนโซมเนี่ยไม่ใช่ของไทย
นี่ร้านนี้เลย เขาจะมากินร้านนี้กัน ไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารลาวแล้วค่ะทุกคน มาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นชื่อร้านเขานะคะทุกคน เราก็อ่านไม่ออกนะคะทุกคน ใครรู้ก็บอกด้วยนะคะ
เอาเล็บกล่องมันไม่ออกมาเขาใส่ถุงให้แล้ว
สองแสนแปด
สองแสนแปด เอ้าหรือทำไมไม่อีกแล้ว
บรรยากาศร้านนะคะทุกคน วันนี้ใส่ชุดลาวมานะคะทุกคน คนมองกันเต็มเลยค่ะ เราเข้าไปข้างในร้านกันนะคะทุกคน ไปดูกันนะคะ อ๋อ มันเป็นห้อง เข้าไปข้างใน อ๋อ มีโต๊ะอย่างเงี้ย บรรยากาศข้างในร้านค่ะ <laughs>
เป็นแม่หญิงลาว
เขาบอกว่าใส่ชุดแม่สาวลาวค่ะ เดินไม่เป็นเนี่ยเดิน <laughs> เอาดูเดียวเอาเอาโต๊ะเล่าดีกว่า เดี๋ยวเราเรานั่งข้างนี้เอาพอไหมอะ
อ๋อหกคน
โอเคทางนี้
หกคนเจ็ดคน
ค่ะ
คนที่ขับรถ
บรรยากาศร้านคนมากินเยอะมากค่ะ
มาต้องก็
นั่นเนี่ยอ่านได้มีอะไรบ้าง
ตายแล้วเก่งมากเลย
อืม
อ่ะดูดูพินฟ้อง สาย
เอาภาษาลาว
สายน้ำจิ้ม
เปิดมีกี่หน้า
มันว่ามีชื่ออ๋อนี่ไงมีมีรูปอยู่
นี่นาไทยกับบัว อ่ะ เอาเปิดมา
อันนี้อะไรอ่ะ
เอียง
อันนี้เป็นหมึกเหรอ ปลา
ไก่นี้ ไก่น้ำปลาหรืออะไรไม่รู้
เอาปะล่ะ
เออไม่รู้ไม่รู้อ่านไม่ออกอ่ะ นี่อะไรไม่รู้ หมูกรอบ อันนี้ปลานึ่ง
อันนี้ปลาเนอะ
นี่ยำเนาะ ไม่รู้อ่ะ อ่านไม่ออก
อู้ไฟแดง
อ่านไม่ออก
ไข่เจียว ฮะ
นี่ข้าวผัดก็มี
เราเล่นมีไข่เจียว
มีอย่างแนะนำบ่ค่ะ ถามเลย
เอาอร่อยอร่อยนะ
แกงส้มปลาต้มยำ
อันนี้อ่ะ
ทอดมันปลากาย
เดี๋ยวเดินรอเขา
หนึ่งแล้วมันเป็น
รอเขาก่อนก็ได้
อยู่ข้างหน้าคืออะไร
เราดูก่อน
สองไหม
เนื้อทุกเอาไหม
มีเยอะมาก ว้าว
นะเอาอะไรดี
เยอะผักบุ้ง ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวซันเดี๋ยวนะถ่ายเมนูก่อน
นี่อ่านว่าอะไร ปลานึ่ง
โอ้มีเยอะ
นะเอาอะไรเอาผักบุ้งเหรอ
ไม่ไม่ไม่เอายำหรือเอาลาบอะไรก็ได้
เปิดเปิดดิมีนะไหนอุ้ยนี่แซลมอนเหรอ
เออแซลมอน ดูเมนูก่อนนะคะทุกคน
นี่
ไม่กิน
อืม
ก็หนึ่ง
ว้าว มีเยอะ มีเยอะมาก เราไม่รู้ว่าภาษาเขาอ่านไม่ออก ว้าว อันนี้เบียร์
ต้องลองเบียร์ละ
อันนี้เบียร์ นี่อ่านว่าอะไรไม่รู้ช่วยกันอ่านหน่อย ใครรู้เนาะ
อ่านบ่เป็นค่ะอ่านบ่เก่งทั้งหลาย
รู้ต้มปลา ต้มยำปลา
ปลาเนื้ออ่อน
ต้มยำปลาเนื้ออ่อน
ตอนนี้เอาเรื่อง
ปลาอย่างก็
ปลา
มันก็คือในฮุกนั่นแหละ
ใช่ไหม ปลาลวก
เอาปะ
ปลาออก
นั่นแหละนั่นแหละ
ปลาอ่อม
ปลาออก
อ่อม
ไม่รู้นะนะนะอ่านเป็นกอไก่อะ
อ่อม อ๋อเอา
นี่อะไร
<laughs> มันไม่ใช่งองูนะ
ปลาอ่อม ปลาพวกเขาไม่มีไม่มีแบบไม่ไม่ไม่ได้เขียนปลาแบบบ้านเรานะปลาอ่อม
อ่า
ปลาเขาไม่มีไม่มีลอลิงไม่มีลอเรือไม่มีลอลิง
เออ โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านท่านนี้ ตัวเองเอาข้าวเหนียวใช่ไหม
อันนี้พวกแบบลาบเอาส้มตำอะไรแบบนี้
อืมมาครับ
มีไหม มาเอานี่เหรอ
อันนี้ อันนี้ราคาเขาคือราคาเท่าไหร่เนี่ย
น้องเอาอะไร
หนึ่งแสนกีบ
อ๋อหนึ่งแสนเอันนี้คือปลาใช่ไหม
แม่นแกงส้มปลา
แกงส้มปลาเอาไหน
แกงส้มปลาโอเค
กินปลาหรือกินไก่
อืม
ข้าวเจ้าหนึ่งข้าวเหนียวหนึ่ง
เอาเอาปลาดีกว่า
เอาเอาแล้วก็เอาแกงส้มเนี่ยค่ะแกงส้มปลา หนึ่ง
อืม
แล้วก็มีพวกลาบพวกไอ
ก็
ลาบหมูลาบเนื้อ
กินเนื้อไหมน้องน้องอืม
ล่าล่าเนื้อก็ได้เอา
อ่าเอาลาบเนื้อ
อืม ก็เอาอีอย่างนี้
แล้วก็มันมีอะไรไหมคะแบบอะไรดิบๆมีไหมอ่ะ
ข้าวมันปลาไก่
มีอะไรแบบดิบๆไหมแบบ
ลาบเนื้อเอาดิบหรือเอาสุก
จิ้ม
อีเอาซุป
เขาบอก
เอาซุปแล้วก็เอาอย่างอื่น
เปไม่เอาดิบ
ห้าหมื่นหนึ่ง
ค่ะ อย่างอื่นอะไรที่แบบดิบๆมีบ้าง
ห้าหมื่นหนึ่ง
มีแต่ปลาแซลมอนดิบ
เอาแซลมอนดิบ
ปลาแซลมอนดิบ
บ่มีอาหารดิบปานใดนะ
บอก
ดิบก็มีแต่ลาบเนื้อนี่แหละ
งั้นเอาเนื้อเป็นสุก
จะกิน
แล้วก็ลาบไอปลาแซลมอนนะกินไหม
ตึ้งกับ
ไม่กิน
ป่าไปเที่ยวนะ
เอาทอดๆดีกว่าสักอย่างมันมีต้มยำแล้วเนาะ
ปลาทอดหนึ่งเดียวมีอะไรอย่าง
ไม่ไม่ไม่มันไม่เข้ากันนะตัวเอง
ได้นะ
เอาที่มันแบบเข้ากับต้มเนี่ย
แบบเบิร์ดอย่างนี้
มันเบิด
อืม
เข้าใจ
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เป็นเซตอะมันมันมันคือเห็นเป็นเซตเมื่อกี้อะเป็นส้มตำไหม
ก็มีแล้วถูกเลย
ไหนวะ มีส้มตำวะเอาส้มตำ
แต่ว่าร้านห้างจะแพง
มีตำลาว
แต่ร้านทั่วไปแพง
เอาตำที่
เอา
ก็แต่ว่า
ลาวเขากินนะคะเอาเอา
เอาก็ก็เอาตามเราเนี่ยเขาบอกอยู่
หาที่เป็นลาวๆอย่างเดียว
อันนี้อันเมื่อกี้เห็นทอดๆอยู่
เนี่ยอันนี้เป็นเนื้อไงนะ
เนี่ยทุบอ่ะ
จะห้าหกสิบ
อันนี้เท่าไหร่แสนเท่าไหร่อ่ะ
ที่โรงแรมก็ห้าสิบบาท
แสนซาว
แสนซาว
แสนสองหมื่น แสนเศร้า
เมื่อวานเจ็ดซาวเอ็ดไปในมือ
<laughs> กูมีอยู่ห้าแสนทั้งหมดอ่ะจะจ่ายจะมีจ่ายไหมจะเอาเงินไทยไหม
เอา
เอา
เอาเนาะ
เอาหมดถ้าเป็นเงินน้องบอกพี่บอก อันนี้เป็นแกงอย่าง
มันไม่มีแล้วอ่ะ มีแต่เนื้อ
อ๋อเป็นเกาเหลาเอาปะ
เนื้อทุบ ไม่เอามีต้มแล้วไง อันนี้มันเป็นเซตนี่ไง
อันนี้อะไรอะคะ ก้อยป่าก้อยป่า
ขอเถอะอีหนูกินไม่หมด
แต่หญิงอย่างนั้นน้องน้องสาวเดี๋ยวยายไปข้างนอกนะ
กินกินไปก่อนเอาซ่อนไปก่อนแค่นี้ก่อน
เอาอันนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
เพราะว่าไม่ชอบ
อ๋อเขาไม่ชอบแอร์
ไม่ชอบแอร์
ใช่
เดี๋ยวหนูนั่งข้างในก็ได้ค่ะ
เออ
จะได้ถ่ายรูปสวยๆเอาเอาแค่นี้ก่อนก็ได้
เอาเอาเอาประมาณนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าสั่งเพิ่ม
ก้อยป่า
ร้านบรรยากาศดีติดแอร์นะคะทุกคน รออาหารก่อนเขากำลังทำอยู่นะคะ
อืมไอเบียร์นี่กินกลางคืนดีกว่า
อืม เดี๋ยวรออาหารก่อนสั่งอาหารไว้ อาหารที่นี่ก็แพงอยู่นะ
แต่ต้องดูว่า
อืม ดูก่อนว่ารสชาติเขา
แต่ถ้า
รสชาติเขาเป็นยังไง
แต่ถ้า ไม่แต่ถ้าอร่อยจะอนุโลมเรื่องราคาให้
เพราะว่าราคาอันหนึ่งแสนกว่าแสนกว่า
น่ากินมากเลย
ดู ดูทุกคน
เปิดแสงเลยดิ
โอ้ย เออเปิดแสงให้นะ เอาไอ้นั่นอะกล้องเอาไฟฉายอะว้าว ต้มปลา แซ่บแซ่บหลายเด้อ
ปลาเนื้ออ่อนค่ะทุกคน
โอ้ยน่าจะโดนมากเลยอ่ะ อ้วนออกมาละ
อืมกินหอมมาก
อืมต้องต้มแบบอร่อยอ่ะต้มเขาต้มมันไม่ต้มไม่ใช่ต้มอย่างเหมือนบ้านเราเนาะ
อืม ให้ด้วย และเอาจ่าอ่อน กินกับปะผักอันนี้นะ
อืม
โอ้ย
อืมต้องต้องผัก
น้ำลายจะไหล
อืมเคยเห็นกันลาบแล้วเนี่ย
อืม นี่
ตำลาวค่ะ
ว้าว อืม
เดี๋ยว ดูนะ
โอ้โห ดูทุกคน
โดแซ่บมากเลยค่ะ
อืม
เขาก็ให้เยอะนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณแสนกีบ
อืม
แต่ก็ไม่แพงนะคะทุกคน
จานหนึ่งก็แสนกว่า อันนี้ก็แสนกว่าเหมือนกัน นี่ลาบ อันนี้ลาบเนื้อ นี่ก็แสนกว่าเนาะ
ข้าวเลย
มืดหน่อย ลาบลาบเนื้อ แซ่บแซ่บ
มาลองชิมกันเลยนะคะทุกคน
เอาเลย
ชิมก่อน อืม แซ่บ
อันนี้คืออะไรครับ
นี่ต้มปลา อันนี้ ลาบลาบเนื้อ
อืม ผ่านไหมลองส้มตำมั่ง
อู้ ไม่ตำละตำลาว
ตำลาวตำลาว อืม ข้าวเหนียวใช่นั่นต้องเป็นทีเด็ด
อืม มันใส่ขี้งัวเปล่าวะ
ขมมากเลยเหรอ
คง ลองดู
มันต้องกินผักเลยไงผักจิ้ม
ยังไง
กินได้
อืม
เราต้องกินผักเขาเลยไง